โอ้ยอุ้ย บีแจนบีแจนบีจานบีจาน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ หน้าหนาวก็ลมพัดเข้าไหมหน้าร้อนก็แอดกินไม่ได้อุ้ยอุ้ย เชี่ยรู้น่ะ อะไรวะน่ะตัวมันชื่ออะไรวะน่ะ บีจาน มึงชื่อบีจานเหรอเพื่อน อุ้ยอุ้ยเพื่อนกูเก็บดอกว่าวอุ้ยตายกู เกือบตาย แล้วช่วงนี้อากาศแม่งร้อนไงโทรศัพท์มันก็กระตุก อันติมันขี่เนี่ยไม่มีตัวขี่มันก็จะไม่เก่งใช่ปะ หรือเก่งวะ หรือเก่งวะ อุ้ยมันไปแล้วนู่นเหรอโอ้โหไม่เก่งได้ไงวะโอ้โหไปแล้ว อะไรอะมูแลดพี่ดูอ้าว <laughs> อ้าวอ้าวกดไม่ติด มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นที่มือกูหรือมันเป็นที่จอไม่ใช่จอไม่ใช่แน่นอน โอ้ยอย่าอ๋อนึกว่ามันจะทุบ คือมันก็กระตุกกระตุกนะเว้ยมันก็แบบ มันแบบเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เลยนะเล่นไม่ได้เลย โว้ยอุ้ย อ้าวตายแล้วลิโป้กูถอยออกมาก่อนเพื่อน สู้มันไม่ได้เพื่อน เอ้ยมึงอาจจะสู้มันได้แต่กูสู้ไม่ได้นะอันติกูรีอยู่ เดินดงลัดธงไปลักไก่น้อยมาแม่ ยางลงเข้าฟาร์มงูเหลี่ยมอะไรเงี้ยอุ้ย เพลงใหม่ ไฮไลท์ Florentino เฮ้ยกูลำคลิปโคตรเก่งแต่กูลำคนไม่ตาย มันมา <laughs> มันมาเฮ้ยเจ้ากูอ๋อเกือบตาย บีจานขี่มาแล้วครับผมยังวันนี้ เอา <laughs> หวัดดีครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาละตอนนี้เราก็ได้รองกินูตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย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  ปั๊บเลือดกูเฮ้ยมูหลาดมาเจ้าของเลือดมาโอ้ย ถอยมาไหม ถอยมาไหมเพื่อน ถอยมาไหมเพื่อน ไม่เต็มอะไร โอ้ยอุ้ย โอ้ยไม่ตายกูจะตายมันไม่ตายเฮ้ยมีผมก็ลำเก่งโอ้ยปั้มกู เดินดงลัดทงไปลักไก่น้อย เฮ้ย บีแจนบีแจนบีจานบีจานเรียบร้อย โคกูนี่มันซุปเปอร์ฮีโร่จริง มันเป็นในรอบไหนวะที่อัด Florentino ได้คือปกติอัดไม่ได้นะเว้ยปกติแบบค้างไปเลยภาพตัด มันอาจจะเพราะว่ามันค่ำด้วยหรอมั้งอากาศมันก็เลยแบบว่าเย็นลงอะไรเนี่ยอากาศมันแบบอุณหภูมิมันลดลงอ่ะ อากาศมันเย็นมันก็เลยโทรศัพท์ไม่ร้อนมันก็เลยจะพออัดได้ใช่เฮ้ยหุย ตัวแม่ตัวแม่อ้าวโอ้โหตัวแม่ไม่ห้าง แม่หาง แนวทางการเล่น Florentino ใน rank Supreme ไม่ใช่ละ ใน rank ชูรส152เอี่ยมเลี่ยมไปเลยพี่น้อง กินทีคนรักแร้ร่วง อ้อ
Sing, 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 sing.
ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับเอามันได้เอามันได้เอามันได้ อุ้ยบีจาน บีจานเอ้า กูโทษเพื่อน กูตีเบ้าเอง อุ้ยอุ้ยเพื่อนอุ้ย อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ยคลิปเพื่อนคลิปตายไปละเพื่อน เจ็บจังวะ ไม่แบบนี้มันไม่มีทางช่างชาววิรบุรุษได้แน่เลย ลิ้นไม่พันกูพันเอง คือบีแจนมันก็ไม่เข็ดหลาบเลยมันชอบมาตีเราอะ ไม่ใช่มันไม่น่าจะชอบตีเรากูนี่แหละเป็นตีมัน กูนี่แหละตัวต้นเหตุ ตัวต้นเหตุ นั่นแน่รอเลี้ยวไงคือรอเลี้ยวไงตอนนี้คือตรงตรงอย่างเดียวเพราะพี่เอกบอกทางที่ดีคือทางตรง ทำไมกูสะดุ้งตัวสั่นอย่างวะ ทุบมัน เฮ้ยโอ้โหกูไม่ได้สักตัว อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้
Sing, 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 sing,
มันตายแล้วกูปาดอกโดนแน่อย่างวันนี้ กูไม่ได้อีกแล้ววะ ไม่ป้อมกูเพื่อนกูรอรัด ปั๊บนี่ ภูมิใจไอ้เหี้ยแล้วปาดอกว่าวโชว์ต่อหน้าเพื่อน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ยเฮ้ยมันโมเมนต์ยังดีมันโมเมนต์แบบที่ไอคิดไว้ แบบนี้ที่ไอคิดไว้อุ้ย ทำไมบีแจนมันไม่ตายอีกทีวะ คือผมคุณผู้ชมก็เห็นป่ะผมลำแบบหลายรอบมากแต่มันไม่ตาย มันมีฟิกเหรอมัน ฟิกมึงรีป่ะฟิกมันต้องรีบ้างเลยเชี่ยให้ยาเตะโซโล่มังแก้วมังแก้วมังแก้วไปไหนหรอวะ ปัง แล้วผมแบบ ถอยไม่โดนดอกด้วยไง อุ้ยโอ้โหบีจานมึงมารับทันไอ้เหี้ย บีจาน เฮ้ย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  เย้ย เย้ยเออ ให้เตะเพื่อน ไม่ตาย เอาหูไม่ตายด้วยนะเฮ้ยมันยังไม่ล้มเลยนะ อย่างวันนี้รอเลี้ยวมาครับแตงแดงตามนานช่างวิรบุรุษไม่ทันเลยทำไมลิ้นกูมันชอบพันอย่างเลยนี่ คืออันนี้คือได้โชว์ไงคือแบบผมพยายามลำไอ้บีจานบ่อยมากไอ้บีจาน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด กลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน